นี่เลยนะครับ หน้าไม้2ระบบนะครับ ตัวนี้ เรามาดูอีกลูกนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาดูวิธีการใช้ก่อนนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ลูกเหล็ก6มิลหยอดปลายลงมาอย่างนี้เลยนะครับ หลังเสร็จก็ดึงยางเลยนะครับ ตัวนี้ออกแรงนิดนึงนะครับ เรียบร้อยมา นี่เลยนะครับสำหรับหน้าไม้2ระบบ ระบบยิงลูกเหล็กนะครับ ตัวนี้ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กับระบบยิงลูกเหล็ก ที่จะแถมไปให้นะครับ กับหน้าไม้2ระบบ หนึ่งเลยก็จะเป็นยางนะครับ กับลูกเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกเหล็ก6มิล30ลูกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วก็จะมี กระบอกสาย VE นะครับ เป็นระบบยิงหน้าไม้ยิงปลานะครับ แล้วก็ลูกดอกยิงปลา1ลูก นี่เลยนะครับ ไกซิฟสแตนเลสพานท้ายไม้ประดู่ทรงกำคอ CZ นะครับ รางบอลแท็กเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย ปีกเหล็กนะครับ ตัวนี้หนา3มิล มาตลับเมตร โอเค มาดูความยาวกว้างกันนะครับ ยาวรวมๆก็ประมาณ155 56นะครับ ตอนนี้ ปีกยาว40เซนนะครับ ระยะทิ้งปลาย40เซน แล้วก็ ช่วงชักอยู่ที่ประมาณ70นะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบยิงปลา ว่าเป็นยังไงนะครับมาครับต่อกันด้วยระบบยิงปลานะครับ ตัวนี้ ขึ้นลูกขึ้นยาง ลงเซฟนะครับ one two เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นี่เลย ระบบยิงปลานะครับ ตอนนี้ก็จะแถมเป็นกระบอกสาย PE นะครับ แล้วก็ยางผูกสำเร็จ1เส้นนะครับ ลูกดอกจะแถมให้ไปเลยนะครับ2ลูกนะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับประมาณนี้ครับ กับพานท้ายไม้ประดู่สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 1,499 นะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับผม สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ